ต่อไปดิต่อไป
เอาตาย
เฮ้ยจะตาย
เฮ้ยไปดิสตาร์แตกใส่กูแล้ว
ฟิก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 
เฮ้ยฉี่ไปนะฉี่ไปนะ
โอเค เก้าหนึ่งสี่
เดี๋ยวมารับกลางนะผม
ไอ้ปอนรับกลางระวังฉี่ด้วยปอน
ไม่มาช็อกหลังช็อกหลังพี่
ใจเย็นนะใจเย็นนะเว้ย
ได้ได้ได้กูฉี่ให้กูดูฉี่ให้กูดูอยู่
กูเล่นสปีดบน
ใส่ฉี่ให้
โอเคโอเคโอเค
ตาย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 
ก็โดนกูโชว์ไปดิ
สวยน้องสวย
สวย
มาหลอกก่อนมาหลอกก่อนมาหลอกไม่มีช็อก
มันแตกมันแตกมันแตก
ฉี่ฉี่ตายฉี่ตาย
เอ้ยใจเย็นใจ
ใจเย็นบนบน
ตายเราตายเราตาย
บนมีบน
กูดันบนด้านล่างดิด้านล่างดิ
เฮ้ยกูดันให้กูดันให้
ไปเลยนอนไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมเล่นจากข้างในให้
ใช่ใช่
เล่นจากข้างในได้นะเว้ยต่อได้ก่อน
เดี๋ยวมาแทงกูแล้ว
เออผมผมยิงคนให้อยู่
เฮ้ยล่างมี
มีผักแล้วฉี่มีผักแล้ว
โอเคโอเค
มีล้างอยู่
ล้างอยู่ล้างอยู่
ล้างกูยังไม่ได้ใช้เลยล้างกูยังไม่ได้ใช้เลย
เล่นจากในบ้านอ่ะมันออกมา
มันโดนดาวกระจายผมโดนไม่กล้า
ต้องใส่ให้ได้นะ
เออกูรออยู่ปอน
เล่นหน้าโปกูไปแล้ว
เฮ้ยสี่วิกูเมนติ
กูมีล้างอยู่เต้อยู่ไหนวะ
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ว้าว ยังมามีฟิกแล้ว
นี่หนึ่งจะกิ้ง
เฮ้ยช่วย
เฮ้ยกิ้งแล้วกิ้งแล้ว ตาย
นี่กิ้ง
ฟินิกตายฟินิกตาย
ดึงเลยได้มาหลอกมาหลอก
ผมเปิดอันติตีบ้านให้เลย
โอเคโอเคตีเลย
เฮ้ยช็อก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 
สวย
เราห้านะเราห้านะ
กูมีไม่มีมานานเลย
เล่นอยู่
ดึงดึงดึงมาดึงกลับมาไม่ไม่อุ้ยใช่ไม่ทันแล้วถ้าเรื่องลงอ่ะ
มีลง ว่าจะให้
ลันดอลันดอลันดอ
อุ้ยเมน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 ฟิกล็อกตามตามตาม
กูตายเนี่ย
ล็อกกูแล้ว
เอ้ยคิดสิ
เฮ้ยนี่ไงเอาดิดิ
สวยสวยสวย
สวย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 
ตายตาย
เฮ้ยดอกเกิดดอกเกิดดอกเกิด
รอโดดในอาร์มอยู่
ตายตายสวยสวยกลาง
กลาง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 เลยกลางเลยกลางเลย
กูดันบนให้นะกูดันบนให้นะกูดันบนให้นะ
ตาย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 
มันจะตาย
พยายามช่วยอยู่พยายามช่วยอยู่
นอนนอนนอนมาเล่นได้อ้ำ
แอมยังรอดอยู่ปะ
ตายแล้วพี่
อ๋อโอเค
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
สวยสวยเอ้ยล็อกชิวล็อกชิวล็อกไอโอมีล็อกชิวยัง
ยัง
ยังยังแล้วแล้วแล้ว
ไอ้
คีบนยังไม่มีใครดันนะมันไม่มีใครดันคีบนเลยนะ
มันเจ็บหมดเลยเจ็บหมดเลย
อุ้ย ไม่ตาย
เฮ้ยเราไม่ล็อกหลัง
ข้ามไปข้ามไปเอา
มีกอเกิดเพื่อนมีกอเกิดมันไม่มีล็อกชิวคู่เลย
ไปดูข้างหลังให้เพื่อนก่อน
มันไม่มีกอเกิด
ไม่ไหวอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โดนฟิกล็อกเกมเลย ไม่ทันว่ะพี่บอส
เอ้ยแล้วนาติ
ออกออกออก
กูเคลียร์กลาง
ยกว่าวแล้วยกว่าวแล้ว
ห้าตัวนะ
ไม่มีสี
ไหวไหวไหว
ไหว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 
กูไปปิดตูดได้
เฮ้ยคิวเลนตรงแอมคิวเลนตรงแอมคิวเลนตรงแอม
เห็นได้ได้แล้ว
สวย
มันเจน่างัดแล้วเจน่าฟิกแล้วเจน่าฟิกแล้ว
คิวเลนตายคิวเลนตาย
ตาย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 
มีบูมีบูมีบู
มีบูอยู่
เอ้ยล่างไอ้ระวัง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 ผมผมเล่นบนสองคนอยู่
สวยบอส
ตายแล้ว
ตายปะสวย
เฮ้ยล่างลงมาหน่อย
มาซ้อนอยู่
ลงมาอยู่เฮ้ยถ้างั้นทิ้งก็ได้เอากลางเอากลาง
เอากลาง
ทิ้งเอากลางทิ้งเอากลางไป
ปิดหลังอยู่นะ
ดูแล้วดีๆ
ดูแล้ว
อย่าให้น้องเข้ามา
มันน่าจะใกล้มี
ไปเข้ามาดิเข้ามาดิ
กูดึงออกมา
มาแล้วมาแล้ว
กูซ้อนอยู่ตอน
ผมว่าอยู่กับพี่อ้ำ
เฮ้ยอ้ำลงมา
กู
อยู่กูอยู่กู
กูกูใส่ออกมากู
กู
โยมาให้กูโยมาให้
เอ้ยมันใช้อันติหมดแล้วนะ
กูโยมาให้กูโยมาให้
บีบได้ป่ะบีบได้ป่ะ
หายาตายหายาตาย
เล่นไหวเลย
กูย้ายกูโยมาให้
อ๋ออ๋อ
ไปไหน
กูดึงได้กูดึงได้
สวยสวยสวย
อ้ำ
อย่าเพิ่งเล่นล่างก่อนก็ได้
นึงนึงนึงอยู่ไกลอยู่นะจะเล่นสองเลนใช่ป่ะ
ตาย
กูนิ้วกูไปโดนล้างไม่มีล้างนะแป๊บนึงนะห้าสิบเอ็ด
ถ่ายได้เอากดล้างแล้วหน้ามันไม่ดันแล้ว
พี่เล่นอยู่นี่
เล่นอยู่นี่
มันพอแล้วเอ้ยยกบอลนะ
เอ้ยพี่เล่นอันติแล้วนะพี่เล่นอันติบล็อกหนีแล้วนี่นี่โผล่แล้ว
ป้อมหน่อย
นี่คิวเลนคิวเลนดึงมาดึงมาได้
ตีกันเลยแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายตายเหลือฮายาลัง
ระวังมันลำนะดูด้วย
ตายตายสวย
ป้อมได้
เอ็นเอาคนก่อน
เอ้ยเดี๋ยวมันกดล็อกคิวมันแรงยังวะ
ตายเฉย
ไม่ดาเมจหายาเปล่า
เฮ้ยคีร่าไม่อยู่นะบน
วันเดอร์คำคีบว่ะ
เฮ้ยลองคีร่านะ
อาน่าจะตาย
กูจับโดนอุ้ยไปมันเอาอันติแล้วนะวันเดอร์อันติแล้วนะ
อาน่าจะตายนะ
ลิโป้มาเติม
ลิโป้มาลิโป้มาไอ้คีร่า
คีร่าเข้าหลังคีร่าหลังดูดิ
อ้าวเหี้ยเต้มึงเนียนเหรอ
เออ
ไอ้ป้อมไม่มีหรอวะ
ไม่มี
ไม่มี
กูเคลียร์กลางจริงนะ
สวยป๊อต
มาปิดอยู่
มันไม่มีอันตินะ
เล่นไหวปะ
วันเดอร์ไหวอยู่ไหวอยู่ไอ้อ้ำโดดสองไอ้อ้ำโดดสอง
ตายตาย
ตายตายตาย
มากูมาข้างหลัง
ไปไปไปโอไม่มีฟิกไปโอไม่มีฟิก
เอาไอโอก่อนไอ้นอนไอ้นอนเอาไอโอ
ไปโอไม่มีฟิกสวยนอนไปโอไม่มีฟิกแล้วสวย
ใส่คน
กูจับโดนกีล่าจับโดนกีล่า
คีร่าตาย
ตายแตกตายแตกล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้วฟิกฟิกฟิกสิบสี่สี่สอง
โปมาลิโป้มาลิโป้
แล้วดูอยู่สิบสี่สี่สอง
กลางกลางเล่นได้กลางเล่นได้
เล่นกลางเลยบนไม่มีคนดัน
ให้กูขนาบข้างให้
สิบสี่สี่สองสิบสี่สี่สองดูอยู่ดูอยู่
ไอ้ที่นี่ไม่ได้กลับ
โลโลมาเจ็บมาเจ็บมาเจ็บ
กูดูข้างหลังให้
มีบิ๊กยกเอ้ยกูยก
พี่โนกี่วิจับ
อ่าสี่วิ
ตายก็จะตายก็จะตาย
พี่โนจับฆ่าคนได้
ยิงป้อมไม่อยู่ยิงป้อมไม่อยู่
โอ้โหไม่โดน
ป้อมแตกป้อมแตกป้อมแตก
ให้ดูดูหน่อย
เล่นปะเล่นปะ
เล่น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 อยู่
เกี่ยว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 
ไม่ไหวนะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ดึงหน่อยดึงหน่อย
อ้ำถอยมาซ้อนอยู่
เออ
โอเค
เอาละวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ใส่คนแทน
แต่คนเนี่ยคนหน้าเนี่ยคนหน้าเนี่ย
โปเจ็บโปเจ็บ
เห็นเพื่อนดึงว่า
ล้างแล้วล้างแล้วดึงเรื่อยๆ
จะตายจะตายจะตาย
ฮีโร่เราไม่ใช่ ดี พี เอส เล่นดึงเรื่อย
อุ้ยกูตายกดล็อกทีไม่ทัน
ไม่ไหววะ
เดี๋ยวลองดึงว่ะ
ตาย
เอาเอา
โอ้ชิ
โอ้เชิด
ๆตายหมด
สองวิอ่ะไอ้นอนต้องเข้าไปค้
อืมทำทีมแล้ว
ำนอนเข้าไปค้ำเลย
ทำทีมทำทีม
คีบคีบเอาคีบออกไป
ตายตัวหนึ่งเฮ้ยซาต้าวินตกซาต้าวินตก
จับซาต้า
กูตีคีนะ
ซาต้าแตก
เฮ้ยความ
ไวโอดีไวโอดีบ้าน
โอ้
โอ้ยเออโดนจบบ้าง
อุ้ยเข้าหลุมได้หน่อย
มาอยู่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 
ลองซุปด้วยนะเว้ย
มาอยู่มาอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ซุปซุปด้วยห้าตัวห้าตัวห้าตัว
โอเคโอเค
พามันได้ตัวปะเนี่ย
อ่า
โอ้ยโนชุตัน
ทุกทาง
สวยหมูพี่เก็บหมดปะเนี่ย
มึงก่อนเลยแล้วกัน
ตำแหน่งเซเลเทียจัดการมัน
มึงต่อเลยแล้วกันในด้วง
ไหวไหมไม่ได้ไปนะ
ตีตูด
เราสวนป่ะนั่นน่ะ
อุ้ย
เฮ้ยล็อกล็อกล็อกมาดิ
โอ้โหบอลกินกี่ปล่อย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 นิ่ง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 
บุ้ม
โอ้โหเฮ้ยมันตีคองตีคอง
เฮ้ยกูวิ่งมาอยู่วิ่งมาอยู่
ต่อหน้าต่อตา
สองหมื่นหกสองหมื่น
เอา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 
ต่อหน้าต่อตาเลยต่อหน้าต่อตาเลย
ไฟกลางได้นะเว้ยไฟกลางได้เอามาดั้มดิ
บอลด้ามึงงานแล้วงานกูแล้ว
ผมผมเล่นผมดันบนอยู่
ดันไปพีพีบนฟรีบนฟรี
ล้างหน่อยล้างหน่อยล้างหน่อย
สวย
เฮ้ยดูตรงกลางดูกูดูกู
เฮ้ยผมเล่นบนได้นะ
กูมีชุบอยู่นะ
ได้ได้
สวย
เฮ้ย
อะไรเกี่ยวโดนเกี่ยวโดนอยู่ไม่มีแข่งอย่าอย่าส่งเข้าไปไม่มีแข่งนะ
อย่าอย่าสุดสุด
ดูหมูพี่หน่อย
เอ้ยผม
พี่ไหวพี่ไหวพี่ไหว
ผมพี่มีก็เกิด
ซุปซุปซุปเกี่ยวได้
เล่นได้ทุกอย่างเล่นได้ผมเล่นได้หมดผมเล่นได้หมด
ตีป้อม
มึงกับกูไม่
แปะ
สวย
สวยตำแหน่งเล่นดี